สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของ Legacy Fit Wealthy 99/1 ฝากแค่ครั้งเดียวค่ะ เพราะตอนนี้คนก็ถามหากันเยอะเนาะ
มีเงินคืนทุกปี เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับ
โอ้ น่าสนใจมาก เพราะว่าฝากกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ เราฝากกันแค่ปีเดียวนะคะ แต่ว่าเราจะต้องเริ่มต้นที่ 1 ล้านนะคะ เราก็จะได้เงินคืนทุกปีค่ะ อันนี้นะคะเราสามารถทำได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยนะคะ เบบีก็ทำได้ละ จนถึงคนอายุ 70 เลยนะ แล้วก็ทุกปีค่ะ ก็จะได้มีเงินคืนค่ะ ปีละ 25,000 บาทค่ะ ยาวๆกันไปเลยจ้า จนถึงอายุ 99 ปีเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ไปดูได้เลยนะคะ ไม่มีใครกล้าการันตีนะคะ ว่าจะให้เงินปีละ 25,000 บาท ยาวๆขนาดนี้เลยค่ะ
อายุ 99 ครบรับ 1 ล้านบาทไปด้วยครับ
นั่นเลย
ออม 1 ล้านนะครับ ไม่ต้องใช้เงิน 1 ล้านด้วยนะครับ ใช้น้อยกว่า 1 ล้านนะครับ ยังไงครับคุณจิต
แน่นอนเลย เรามาดูเลยนะจ๊ะ ถ้าอายุ 1 เดือนถึง 30 ปีเนาะ 1 เดือนถึง 30 ปีเนี่ยจ้ะ เราใช้เงินกันแค่ 900,000 กับ 5,000 บาท ถ้าเราไปฝากธนาคารเราจะต้องเอาไป 1 ล้านถูกปะ แต่วันนี้ไม่จำเป็นเลย
ใช่ครับ
เอาไปแค่ 900,000 กับ 5,000 อันเนี้ยนะคะ เราลองมาดูค่ะ สมมติอายุ 70 เลย ช่วงของอายุคือ 66 ถึง 70 ปี จะเป็นช่วงที่คนมีเงินแล้วแหละ แต่ไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ที่ไหนเนาะ อันเนี้ยก็ใช้แค่ 995,000 ก็ยังไม่ต้องเต็มล้านอยู่ดีนะคะ ลองมาดูช่องหลังเลยจ้ะ IRR นะคะถ้าเกิดอายุ 66-70 เนี่ย ยังอยู่ที่ 2.52 นะคะ ถ้ายิ่งอายุยิ่งน้อยค่ะ IRR ก็จะยิ่งสูงขึ้นเนาะ ทีนี้จะบอกว่า IRR ตัวเนี้ยค่ะ มันเป็นตัวที่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเขาเรียกเลยนะ ผลตอบแทนที่เขาเน็ตมาแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเอาเงินก้อนนี้ค่ะ ไปฝากธนาคารเนาะ ธนาคารก็จะต้องหักภาษีอีก 15% ซึ่งตัวนี้ค่ะ มันเป็นตัวที่ถูกหักภาษีมาแล้ว ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ยังไม่หักภาษีเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เราก็ลองเอาตัวเลขตรงนี้นะคะ ไปหารด้วย 0.85 เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแสดงว่าตัว 2.878 ตัวนี้ค่ะ ที่เราเห็นตรงนี้เนาะ มันจะต้องเป็น 3 กว่าๆ แล้วตอนนี้เคยเห็นไหมคะว่าธนาคารไหนประกาศจ่ายดอกเบี้ยมาขนาดนั้นก็ยังไม่มีเนาะ
มาถึงตรงนี้นะครับบางคนอาจจะถามว่าโอ้โหตั้ง 99 ปี แล้วถ้าเกิดมันสั้นกว่านั้นล่ะเกิดเราเลิกระหว่างทางนะครับ จะได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้คือจากตัวอย่างตามภาพนะครับ ตัวอย่างที่เราสมมตินะครับ เราเลิกปีที่ 10 นะครับ ผมจะเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ นี่คือตารางนะครับ เงินเวนคืนบวกกับนะครับรายรับที่เรารับนะครับ ปีละ 25,000 ทุกปีแล้วนะครับ ผมดูตัวอย่างนะครับ ที่อายุ 35 ปีนะครับ เงินต้นเรา 920,000 บาทนะครับ ครบปีที่ 10 นะครับ ผมรวมรับทุกปีแล้วนะครับ แล้วก็ตอนเงินเวนคืนนะครับ รวมเป็น 1,162,000 บาทนะครับ ผมแล้วก็อายุอื่นๆนะครับ ก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ปีที่ 10 ครับ แล้วถ้าเราออมนานกว่านั้นนะครับปีที่20นะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างที่อายุ50นะครับผมก็คือเงินต้นเรานะครับผม 935,000 บาทนะครับผมปีที่20นะครับรับเงินคืนมาทุกปีเลยนะครับแล้วก็ปีที่10นะครับรับเงินเวนคืนนะครับรวมทั้งหมดเป็น 1,470,000 บาทนะครับผมส่วนอายุอื่นๆนะครับก็ลอง capture ดูได้เลยครับ
เรามาดูกันค่ะ มันก็จะต้องมีคำถามว่าถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้เงินค่ะ เราอยากจะเอาเงินออกเลยค่ะ ลองมาดู ในตารางนี้เลยนะคะ ปิดปีแรกยังไงก็ไม่มีขาดทุนนะคะ เราลองดูตามตารางเลยค่ะ อย่างสมมุตินะคะ คนอายุสัก 40 ปีละกันเนาะ 40 ปีค่ะ ฝากไปครั้งเดียวคือ 920,000 แต่ว่าสิ้นปีที่ 1 นะคะ สิ้นปีที่ 1 เรามีเงินคืนอยู่แล้ว 25,000 รวมกับเงินเวนคืนเราจะได้ทั้งหมด 903,000 นั่นหมายความว่าเราก็กำไรอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะว่าเราปิดบัญชีแล้วเราจะขาดทุนหรือเราอาจจะขาดสภาพคล่องว่าเฮ้ยเอาเงินไปแช่เอาเงินไปทิ้งหรือเปล่านะคะ ถ้าเราเห็นว่ามันมีการลงทุนอื่นที่มันให้ผลตอบแทนที่ดีกว่านี้ค่ะ เราก็ย้ายมันออกไปเลยค่ะ
มาถึงตรงนี้แล้วนะครับเรามาดูข้อกำหนดกันบ้างนะครับข้อกำหนดนะครับผมคนนะครับในวงเงินที่1ล้านถึง20ล้านต่อคนเท่านั้นนะครับผมแล้วก็บริษัทนะครับรับวงเงินนะครับผมก็คือทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งบริษัทนะครับก็คือ 5,000 ล้านบาทนะครับถ้าคิดง่ายๆนะครับสมมุติว่าคนออมนะคุณจิตนะครับผม20ล้านนะครับหารด้วย 5,000 ล้านได้กี่คนรู้ไหม
ได้แค่250คนไหม
โอ้โหคิดเร็วมาก
แน่นอน อันนี้เรื่องเกี่ยวกับตัวเลข
ครับผม อาจิตครับผมสรุปแล้วกันคิดว่าไง
เอาเป็นว่าส่วนตัวที่จิตเป็นตัวแทนเนาะจิตเห็นตารางแบบนี้จิตยังมีความรู้สึกว่าจิตอยากทำเพราะว่าในเรื่องของสภาพคล่องในเรื่องของผลตอบแทนเนาะมันได้ทั้งหมดเลยอะแล้วทีนี้เนี่ยถ้าในมุมของลูกค้าคิดว่าลูกค้าจะสนใจปะ
ครับ ครับก็คิดดูนะปีหนึ่งนะเปลี่ยนใจยังได้เลยนะครับเงินต้นก็ไม่หายเนาะนะครับผมและแถมนะทุกปีเนี่ย
ใช่เลย
25,000 25,000 ใช่ไหมครับเราก็ไม่คิดหรอกครับว่าเราจะปิดปีเดียวถูกไหมครับแต่ปีหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่หายแสดงว่าปีหลังๆเนี่ยก็ต้องดีถูกไหมครับ
ใช่เฮ้ยอย่าลืมนะคะทั้งหมดที่เราพูดมาทั้งหมดอะค่ะมันเป็นตัวเลขของผู้ชายนะ
ผู้ชายใช่
ถ้าเป็นของผู้หญิงอะค่ะเราจะต้องไปดูตารางหลังกรมธรรม์อีกรอบหนึ่งนะคะ
โอเคนะครับเช็คให้ดูนะครับแต่ไงก็ผมคิดว่าใกล้เคียงกันเลยแหละนะครับ
ใช่ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะสำหรับคุณตัวแทนแล้วก็สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ต้องการที่จะฝากเกิน2ล้านบาทนะคะจะได้เตรียมตัวกันให้เรียบร้อยเลยเนาะเพราะว่าในแอปค่ะส่วนใหญ่ในแอปธนาคารก็จะตัดกันได้ที่2ล้านถึง5ล้านเนาะแต่ว่าเราก็บอกเงื่อนไขไว้เลยค่ะถ้าเกิน2ล้านค่ะสามารถที่จะส่งใบคำขอกระดาษเนาะที่สาขาแล้วก็สามารถที่จะชำระเป็นเงินสดหรือว่าเป็นเช็คก็ได้เลย
ครับก็คือระบบออนไลน์เนี่ยทำได้ไม่เกิน2ล้านถูกไหมครับคุณจิต
ใช่ค่ะ
โอเค
กล่าวโดยสรุปเลยนะคะข้อดีของเขาก็คือ ออมแค่ปีเดียวเนาะแล้วก็รับเงินกันยาวๆยาวๆยาวๆไปปีละ 25,000 บาท ในขณะที่ทุนเริ่มต้นที่ 1 ล้านนะคะ
ใช่ครับ
เนาะแล้วใน 1 คนเนี่ยสามารถทำได้ไม่เกิน 20 ล้าน
ใช่ครับเริ่มต้นที่1 ล้าน
แล้วก็เนาะแล้วก็อายุค่ะ อายุที่ทำได้ก็คือตั้งแต่เบบีจนกระทั่งอายุไม่เกิน
ครับ
70 ปีนะคะ
ครับ
ครบสัญญาคืออายุ 99 ปี สามารถรับเงินต้นคืนได้เลย
ครับ ครับ
นะแล้วก็ระหว่างปีก็มีสภาพคล่องสามารถที่จะเลือกหยุดได้ว่าเราอยาก
เปลี่ยนใจได้เราต่อเวลาพูดง่ายๆเถอะ
นะว่าเราอยากจะหยุดที่ปีไหน
อ๋อ
แล้วก็ถ้ามีอะไรที่มันมีโอกาสการออมที่ดีกว่านี้
ใช่ ครับ
สามารถที่จะออกไปทำได้
ดีครับเห็นด้วยครับผม
เนาะยังไงเราเองอยากทำแล้วคุณล่ะถ้าได้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังอยากทำไปด้วยกันไหม
ครับ ครับ อยากจะวู่วามบ้างนะครับผมใช่ครับผม
<laughs> ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับผมอย่างน้อยเก็บ Legacy Fit นะครับ 99/1 นะครับอย่างน้อยล้านนึงก็ยังดีนะครับผมขอให้เก็บเงินสำเร็จนะครับครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย